안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Top 10 Artists Mentioned on Social Media in 2022 นะครับ ซึ่งในตอนนี้ได้มีการจัดอันดับออกมานะครับ จากทาง NetBase Quiz นั่นเองนะครับ ซึ่งทาง NetBase Quiz นั้นเนี่ยได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าในแต่ละเดือนจะมีการแบ่งศิลปิน 10 อันดับแรกที่ได้รับการพูดถึงหรือว่า mention ถึงมากที่สุดโดยใช้แพลตฟอร์ม Social Analytics ตอนนี้กำลังแบ่งเป็น 10 อันดับกล่าวถึงในปี 2022 นี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในการจัดอันดับ Top 10 ครั้งนี้นั้น มีใครศิลปินคนไหนบ้างที่ถูก mention ถึงมากที่สุดในโซเชียลมีเดียของปี 2022 นี้ เริ่มกันที่อันดับแรกเลยนะครับ อันดับที่ 10 ได้แก่ Taylor Swift นั่นเองนะครับ แม่เทของเราอยู่ในอันดับที่ 10 กันเลยทีเดียว เปิดมาเนี่ยก็คือตัวแม่ระดับสากลแล้ว อันดับต่อไปอันดับที่ 9 เป็นของ RM Member จาก BTS นั่นเองนะครับ มาคนแรกแล้วสำหรับสมาชิกจาก BTS นะครับ มาลุ้นกันต่อไปดีกว่าว่าจะมี member คนไหนอีกบ้างในวง BTS นะครับที่ถูกพูดถึงมากที่สุด อันดับต่อไปอันดับที่ 8 ได้แก่วง SB19 นะครับ วงที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันมากๆเลย ติดอันดับที่ 8 มาเลยนะครับ กับการจัดอันดับ Top 10 Artist Mention on Social Media ประจำปีนี้ อันดับต่อไปอันดับที่ 7 นะครับ เป็นของ Lisa จาก Blackpink นั่นเอง ในฐานะของศิลปินเดี่ยวมาคนเดียว แต่ว่าเลิศมากๆเลย ในปีนี้ Lisa ถูกพูดถึงมากๆเลยมาเป็นอันดับที่ 7 กันเลยนะครับ จากการจัดอันดับในครั้งนี้ ศิลปินหญิงเดี่ยวคนเดียวของ K-pop หรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าในอันดับต่อไปจะมีใครขยับขึ้นมาอีกไหมนะครับ ไปต่อกันเลยในอันดับที่ 6 ได้แก่ J-Hope จาก BTS นะครับ member คนที่ 2 ของ BTS มาแล้ว อันดับต่อไปอันดับที่ 5 ก็เป็น member จาก BTS เช่นเดียวกันนั่นก็คือจองกุกนะครับอยู่ในอันดับที่ 5 ตามมาด้วย V หรือว่าแทยองจากอันดับที่ 4 นะครับอยู่ในอันดับที่ 4 member อีก 1 คนของ BTS ในตอนนี้เนี่ยมาด้วยกันทั้งหมด 4 คนแล้วนะครับ RM J-Hope จองกุก แล้วก็ V ในอันดับที่ 4 และขอบอกเลยนะครับว่าอันดับต่อไปนั้นอันดับที่ 3 2 แล้วก็ 1 เนี่ยเป็น member ของ BTS อีกเช่นเดียวกันนะครับครองอันดับ 1 ถึงอันดับที่ 6 ตามมาด้วยอันดับที่ 9 มากันแบบว่าเต็มๆแบบจุกๆเลย อันดับที่ 3 ได้แก่จีมิน อันดับที่ 2 จินจาก BTS นะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนั่นเนี่ยก็คือ BTS นั่นเองที่เป็นในรูปแบบของวงนะครับ ทั้งศิลปินทั้งวงเนี่ยก็พูดถึงถูกพูดถึงกันอย่างมากมายเลย BTS ในนามของวงนะครับติดอันดับที่ 1 ไปจากการจัดอันดับในครั้งนี้ ตามมาด้วยจิน อันดับที่ 2 จีมิน อันดับที่ 3 V อันดับที่ 4 จองกุก อันดับที่ 5 J-Hope อันดับที่ 6 อันดับที่ 7 คือ Lisa จาก Blackpink อันดับที่ 8 SB19 อันดับที่ 9 RM จาก BTS และอันดับที่ 10 Taylor Swift แม่เทของทุกคนนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับ Top 10 Artist Mention on Social Media in 2022 จาก NetBase Quick นั่นเองนะครับ มีทั้ง K-pop แล้วก็มีทั้งศิลปินสากลกันเลยทีเดียว ใครที่ชื่นชอบ ใครกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้ง 10 อันดับนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง